สวัสดีค่ะ ออยนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวค่ะตัว Powerbeats Pro นะคะ ตัวนี้นี่เอง ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มาแล้วตอนประมาณ สาม อาทิตย์ที่แล้วนะคะ แล้วก็ใช้ไปสักพักหนึ่ง ซึ่งหู ทางด้านขวานะคะ อยู่ดีๆ หูฟังเนี่ยค่ะ มันก็ไม่ได้ยินนะคะ ออยก็เลยตัดสินใจกลับไปเปลี่ยนที่ช็อปนะคะ ที่ซื้อมาจาก เจ บี Hi-Fi ช็อปที่ World Square นะคะ ในซิดนีย์ แล้วก็ตอนที่ไปเปลี่ยนคือไม่มีใบเสร็จรับเงิน ไม่มี receipt เพราะว่าวันนั้นให้เป็นเบอร์ไปให้เขาส่งมาในเบอร์ แต่ว่าไม่ได้รับนะคะ ก็เลยกลับไป แต่โชคดีที่ tap กับการ์ดไปนะคะ หลังจากนั้นก็คือหาประวัติเอา แล้วก็ยื่นให้เขาดู เขาก็เอ่อ print receipt ออกมาให้นะคะ แล้วทีนี้อืมเราก็เลยบอกว่า เนี่ยค่ะ เราใช้ไปอยู่ดีๆ มันก็แบบไม่ได้ยินไปเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาบอกจริงเหรอ ไม่เคยเลย เป็นเคสแรกที่มาเปลี่ยนสำหรับช็อปนี้นะคะ เป็นเคสแรกที่นำเอามาคืน เราก็เลยแบบ อ๋อเหรอคะ เหรอคะ อะไรอย่างงี้นะคะ ก็พูดดีนิดนึง แล้วก็เขาบอกไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มันเกิดขึ้นได้ เดี๋ยวเปลี่ยนให้อันใหม่เลย แล้วจริงๆ แล้วเขาก็เปลี่ยนมาให้จริงๆแล้วด้วยค่ะ คือได้ของใหม่แกะกล่องมาเลยนะคะ เดี๋ยว มาลองดูกันนะคะว่าใช้งานไป เดี๋ยวออยจะบอกว่ามันปวดหูหรือเปล่า แล้วมันนานแค่ไหน ราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ระยะทางไกลยังไง เดี๋ยวลองมาฟังค่ะ มาแกะกล่องกันเลยค่ะ มันก็ จะเป็นกล่องประมาณนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นกล่องกระดาษแข็งๆนะคะ อืม นี่ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีอันนี้เป็นเคสนะคะของ Powerbeats Pro ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะที่ใส่มาให้ แล้วก็จะมีสายชาร์จมาให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ คู่นะคะ ที่อยู่ในนี้เป็นเล็กกลางใหญ่นะคะ ก็จะเป็นไซส์ของแต่ละบุคคลนะคะ เขาจะให้มา เดี๋ยว คืออันนี้ชอบมากค่ะ จริงๆแล้วมันต่อง่ายมาก คือแค่เปิดบลูทูธในมือถือนะคะ แล้วก็พอเปิดฝากล่องขึ้นมาก็ถามเลยค่ะ คือ automatic เลยง่ายมาก ดีมาก ต่องานง่าย เสถียร แค่คลิกตามตามตามไปนะคะ ก็เชื่อมต่อง่ายมากค่ะ อันนี้ซื้อมา สามร้อยสี่สิบห้า ดอล ออสเตรเลียนะคะ ก็เงินไทยณราคาณตอนนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้ ห้าสิบเจ็ด บาท ถ้วนค่ะ เอ่อ จริงๆแล้วระยะการใช้งานนะคะ ใช้งานได้ประมาณ อืม เก้า ชั่วโมงต่อเนื่องนะคะ จากตัวแบตเตอรี่ของ ของหูฟังนะคะ แต่ถ้ารวมกับแบตเตอรี่ของเคสด้วยก็ประมาณ หนึ่ง วันค่ะ ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ระยะ ในการใช้งานคือไกล หนึ่งร้อย เมตรนะคะ ออยลองใช้ก็เสถียรค่ะ แล้วก็ ยังฟังเพลงได้ดีอยู่ คือสัญญาณดีมากๆค่ะ แล้วก็ จริงๆแล้วชาร์จแค่ ห้า นาทีนะคะ ใช้งานได้ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งค่ะ ตัวนี้ เดี๋ยวลองมาต่อดูนะคะ เดี๋ยวลองสวมใส่ดู ลองต่อดูนะคะ ซึ่งโทรศัพท์เอาไปถ่ายวิดีโอแล้ว เดี๋ยวลองต่อกับ MacBook ดูค่ะ เนี่ยค่ะ เพลงก็ตัดมาที่หูฟังโดยอัตโนมัติเลยค่ะ ข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะ ใส่ข้างใดข้างหนึ่งก่อน เพราะว่าสองอันนี้เขาจะทำงานกันโดย แยกกันนะคะ คืออิสระกันนะคะ คือไม่เกี่ยวข้องกัน คุณจะหยิบข้างไหนขึ้นมาก่อน ก็ไม่สำคัญค่ะ เสียงดีมากค่ะ คือชอบเสียงมาก คือเก็บทุกเม็ดจริงๆ เสียงดีมาก เหมาะกับ เล่นเกม ดูหนัง <laughs> ฟังเพลงนะคะ เก็บได้แบบรายละเอียดได้ดีมากนะคะ คือชอบมากค่ะ แล้วก็ ถามว่าใส่ไปแล้วปวดหูไหม สำหรับออยไม่ปวดค่ะ เอ่อ แล้ว ที่เกี่ยวอยู่ข้างบนอันเนี้ยค่ะ มันก็เป็นซิลิโคนนะคะ แบบนิ่มๆ ไม่ ไม่ ไม่รัดหูจนเกินไป คือแค่แบบสบายๆ รู้สึกสบายๆค่ะ เพราะว่าออยใส่ไปทำงานประมาณสาม สามชั่วโมง ก็คือแบบลืมไปเลยค่ะว่าใส่ ไม่ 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 ไม่รู้สึกปวดนะคะ สำหรับออย เอ่อ แล้วก็ใส่สบายค่ะ ออยชอบสีดำค่ะ มันจะมีสีดำกับสีขาว แต่ในซิดนีย์ตอนที่ไปซื้อมันเพิ่งเปิดตัวมายังไม่มีสีขาว ก็เลยเอาได้สีดำมา แต่ก็ชอบสีดำค่ะ มันอำพรางไปกับผม นะคะ ส่วน มัน ไม่หลุดค่ะ คือแบบ ยากมาก เนี่ยค่ะ ยากมาก ที่จะหลุด ไม่ใช้งานง่าย ไม่หลุด ไม่ปวดหู สบาย แบตเตอรี่ทนค่ะ แล้วก็ราคาก็ อื ค่อนข้างที่จะ สูงนิดนึงหรือเปล่า ก็อาจจะสูงนะคะ ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท แต่ไม่แน่ใจนะคะที่ช็อปในเมืองไทยขายเท่าไหร่รู้สึกประมาณ แปดพัน กว่า นะคะ ก็ลองดูค่ะ ถ้าใครกำลังลองหา เอ่อ หูฟังไร้สายที่แบบเหมาะกับ อืม ใช้ในการออกกำลังกาย หรือว่าขับรถนะคะ ขับรถก็ใช้งานได้ คือสะดวกค่ะ สะดวกจริงๆ หรือว่า เอ่อ ดูหนังฟังเพลงนะคะ ที่แบบ เอ่อ ไม่ ไม่อยากมีสายแบบพลุงพลังก็ลอง ลอง ลองอันนี้ดูนะคะ สินค้าน่าสนใจค่ะ สวยไหมคะ โดยส่วนตัว สิบ คะแนนให้ เก้า ค่ะ ชอบมากค่ะ ขอบคุณนะคะ สำหรับ ชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย